มึงเห็นบ่หมาน่ะมึงสิไปย่างหยังหมองนั้นมึงเห็นบ่ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมฮะ น้อง <laughs> น้องหลับ มันคือหมุดมาหลับตรงแบบชั้นรองเท้าอะทุกคน หนูทำไมไม่ไปนอนดีๆลูก ไอ้ดำโอ้มันลำบากเนี่ยดำ ดำ ดำไม่ไปนอนดีๆอะลูก ดำ แล้วมามุดหลับทำไมตรงชั้นรองเท้าวะเนี่ย ดำเอ้ย ดำ ป้านแม่รับแบบรับสนิทอีหลี ดำ ดำ เอ้า จะปลุกยังไงเนี่ยโอ้เดี๋ยวพาไปนอนดีๆดีกว่าบัสถ่ายให้หน่อย ดำเอ้ย แม่งหลับแบบหลับจริงจังขนาดเลยอะบัส อะ คือน้องแบบหลับจริงจังจริงๆอะ ดำ ดำ แม่งไอ้ดำเอ้ย ดำลูก โอ้สะดุ้งตื่นแล้ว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 เอ้า ออกมานอนดีๆทางบ้านให้อภัยแล้วลูกพี่น้องไม่มีใครโกรธกันออกมานอนดีๆลูกเอาเบิดบ้านเบิ้งบ้านเบิ้งผมว่าเขาไปรับนะท่าน ออกมานอนดีๆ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 โอ้ยออกมานอนพัดลมนี่ ออกมานอนพัดลมนะโอ้ หลับแล้วลูกหลับแล้วโอ้ โอ้ออกมานอนพัดลมนะ พัดลมพัดลมพัดลมโอเคโอเคโอเค น้องแอบเข้าไปหลับทุกคนสงสัยห่วงมากเปิดพัดลมให้น้องก่อน นอนตรงนี้นะ โอเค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 เอาแล้วตัวอื่นหายไปไหนหมด หายไป แม่มันนี่ แล้วทำไมมามุดนอนกันตรงนี้ทำไมเข้ามานอนกันตรงนี้ลูก โอ้ ที่นอนดีๆทำไมไม่นอน โอ้ตายเราเบิ่งเขามามุดนอนกันไหม ยายก็หายไปเถอะยายหานานมากรู้ไหมเนี่ย ไปนอนดีๆมึงมันเขามามุด มันมุดเข้ามานอนกันตรงนี้ดูสิอุ้ย ดูสิ เนี่ย ทำไมไม่ไปนอนดีๆอ่ะลูก นอนดีๆไปนอนดีๆไปนอนพัดลมไปนอนพัดลมเดี๋ยวตรงนี้ยุงกัดไปนอนพัดลมกันดีกว่าเดี๋ยวตรงนี้ยุงกัดไป โอ้เดี๋ยวร่วงเดี๋ยวร่วงมานอนพัดลม แอบเข้ามานอนตรงนี้ ไปนอนกับพี่ศักดิ์นอนกับพี่ศักดิ์นอนกับพี่ศักดิ์พี่ศักดิ์ให้น้องนอนด้วยนะลูกนะให้น้องนอนด้วยให้น้องนอนด้วยโอ้โห เอามาอีก แล้วดูท่านอนน้อง เฮ้ย ตื่น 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 บอกให้ตื่นไงทำไมขี้เซากันขนาดเนี้ย ไปนอนนู่น และอันนี้คือมันติดตะแกรงนะก็เลยมุดลงไปไม่ได้ก็คือได้แบบนอนเบียดกันอยู่แค่นี้ขยับไม่ได้ด้วยทับตัวอื่นลูก ไอ้ดำ ดำ โอ้ยเบิ่งในหู้หน่อยๆขอไปมุดนอน มานี่สิ ไปนอนตากพัดลมไปนอนตากพัดลม เอาน้องไปนอนตากพัดลมบัสเอาน้อง มึงว่ามันสิปลุกตื่นบ่ เฮ้ย ตื่นไปนอนพัดลมลูก
ไปนอนเหียง
ตื่นไปนอนพัดลมตื่นไปนอนพัดลม ตื่นไปนอนพัดลม ตื่นไปนอนพัดลมอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยตื่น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 ไปนอนพัดลมตื่นไปนอนพัดลม โอ้ยไอ้เต้าขี้เซา ปลุกยังไงก็ไม่ตื่น กิจวัตรประจำวันก็คือนอนนะครับนอนแล้วก็ตื่นขึ้นมากินแล้วก็นอนใหม่นอนแล้วก็ตื่นขึ้นมากินแล้วก็นอนใหม่ นอนใหม่นอนแล้วก็ตื่นขึ้นมากินแล้วก็นอนใหม่ กี่ตัวละ1 2 3 4 5 6 7เอ้า หายไปไหนตัวหนึ่งอ่ะ1 2 3 4 5 6 7หายไปไหนตัวหนึ่งอ่ะ เอ้า หมาหายไปไหนตัวหนึ่งแม่ มันมี7ตัวหนึ่งแน่นี่ รู้สึก
ขึ้นมาได้ยังไง
เอ้า ขึ้นมาได้ยังไง ขึ้นมาได้ยังไงอ่ะ อย่าบอกด้วยว่าปีนบันไดขึ้นมาได้เอง หนูขึ้นมาได้ยังไงลูก หนูขึ้นมาได้ยังไง น้องขึ้นมาได้ยังไงอ่ะเห็นบอลตอนขึ้นมา หนูขึ้นมาได้ยังไงหนูปีนบันไดขึ้นมาเหรอลูก หืม หนูปีนบันไดขึ้นมาเหรอ เดี๋ยวยายปูที่นอนให้นะหนูนอนตามพัดลมไปก่อนนะ เอเอ เอเอดูน้อง ดูน้อง ตอนนี้น้องก็จะอายุครบ1 เดือนแล้วนะครับทุกคนน้องก็มีความอ้อนดูสิมีความอ้อนไหมหนูมีความอ้อนไหมครับ อ้อนนะชิ อ้อนนะชิ อ้อนนะชิหอมมากหอมมากมีความอ้อนนะครับผมเอาล่ะใครที่ชอบความน่ารักแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูเป็นระยะนะครับทุกคนแล้วก็ช่วงนี้น้องโตเร็วมากแล้วก็จะอัพคลิปถี่ๆกันเลยเพราะว่าทุกพัฒนาการของน้องนะครับเราอยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็การเจริญเติบโตของน้องอยากจะให้อยู่ในสายตาของทุกๆคนนะครับถ้าไม่อยากพลาดความน่ารักแบบนี้บอกพี่ๆอย่าลืมกดติดตามมุมล่างซ้ายฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับหรือล่างขวาของพี่ๆนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆของวุ่นวายสตอรี่แล้วก็เด็กๆไปแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอตัวไปนอนก่อน เอาขอตัวไปนอนก่อน ขอตัวไปนอนนะทุกคนอ่ะจุ๊บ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 ปิดกล้องปิดกล้องปิดกล้องจุ๊บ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 